สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาขอเผยแผ่ธรรมของครูบาอาจารย์ หลวงปู่เทศน์ เทศรังสี หัวข้อธรรม สติไม่มีปัญญาไม่เกิด ลูกพุทธบุตรจิรชยาศิริปรีชาวุฒิ ขอน้อมก้มกราบแทบฝ่าพระบาท องค์สมเด็จพ่อพระวิสุทธิพุทธรังสี บรมธรรมบิดา องค์สมเด็จพ่อพระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม พระอริยสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์ ท่านทูตสวรรค์ ทีมฉุดช่วยเข้าพระนิพพาน ผู้คุมกฎแห่งกรรม น้อมกราบที่วันชิตาวันชานนท์ กัลยาณมิตร กัลยาณธรรม และทีมงานบ้านนิพพานพระพุทธเจ้าทุกทุกท่าน กราบสาธุ สาธุ สาธุ หัวข้อธรรม สติไม่มีปัญญาไม่เกิด ในทางพุทธศาสนา รวมลงแล้วถือเอาสติเป็นใหญ่ สติปัญญามันมาด้วยกัน เพราะฉะนั้นทุกคนเมื่อฝึกฝนอบรมสมาธิภาวนา อย่าลืม สตินั้นตั้งให้มั่น สตินั้นให้พร้อมอยู่เสมอทุกขณะ เมื่อสติตั้งมั่น พร้อมอยู่เสมอแล้ว ตัวปัญญาเกิดจากสตินั่นแหละ ปัญญาคืออะไร คือรู้ตัวเอง เห็นตัวเองอยู่ทุกขณะ คิดดี คิดชั่ว คิดหยาบ คิดละเอียด ก็รู้ตัวอยู่ทุกเมื่อ อันนั้นเป็นปัญญา ปัญญากว้างขวาง ไปสักเท่าไหร่ก็ตาม ก็มารวมอยู่ที่สติตัวนั้น ถ้าสติไม่มีเสียแล้ว ปัญญาก็จะไม่เกิด สิ่งสารพัดทั้งปวงทั้งหมด ที่มากระทบจิต เกิดความรู้สึกตัวเอง เห็นตัวเองขึ้นมา นั่นตัวปัญญา ถ้าไม่มีสติเสียแล้ว ถึงรู้สึกตัวขึ้นมา ก็ไม่รู้ไม่เห็นตัวเอง ไม่ทราบว่าอะไรต่ออะไร ก็จะไม่รู้สึกตัว สติจึงเป็นหลักสำคัญ สติปัญญา ขอจบโอวาทธรรมของหลวงปู่เทศน์ เทศน์รังสี น้อมกราบสาธุ สาธุ สาธุ บุญกุศลใดที่เกิดจากการเผยแผ่ธรรมในครั้งนี้ ลูกขอน้อมบุญนี้ถวายต่อทุกพระบาททุกพระองค์ ณ แดนทิพย์นิพพานถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอทุกพระบาททุกพระองค์ เมตตารับบุญกุศลของเหล่าลูกหลานด้วยเถิด และขอให้บุญนี้มีอานิสงส์ให้ถึงทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปนี้ ให้เจริญทั้งทางโลก เจริญทั้งทางธรรม ให้ได้กลับบ้านนิพพานในชาตินี้ทุกคนทุกท่านด้วยเถิด หากยังไม่ถึงซึ่งพระนิพพาน ก็ขอคำว่าไม่มี ไม่รู้ ไม่ได้ซื้อ ไม่ได้ขาย ไม่หายจากโรคภัยไข้เจ็บ ไม่ได้ช่วยเหลือคนไม่สำเร็จ จงอย่ามีในเหล่าลูกหลานทุกคนทุกท่านด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ